สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชม ผ้ายันต์ ยี่กอฮง หรือพระอนุวัตรราชนิยม เทพเจ้าแห่งโชคลาภ องค์แรกของสยาม ด้วยท่าน เป็นนายอากร สู่เทพเจ้าแห่งโชคลาภของสยามประเทศ ด้วยตำแหน่งของท่าน เป็นรองหัวหมื่น พระอนุวัตรราชนิยม ฮงเตชะวนิช ท่านประกอบอาชีพค้าขาย มีตำแหน่งเป็นนายอากร มีชื่อเสียงในยุคนั้น ประวัติท่าน เกิดในประเทศจีน เป็นชาวจีนแต้จิ๋ว ถือกำเนิดในมณฑลกวางตุ้ง เมื่ออายุ สิบหก ปี ได้เข้ามาพึ่งพระบรมโพธิสมภารของสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือรัชกาลที่ห้า และได้เข้าทำงานเป็นเสมียนโรงบ่อน ของพระยาภักดีภัทรากร และตั้งปณิธานว่าจะประกอบอาชีพค้าขายในสยามตลอดชีวิต โดยตั้งหลักฐานอยู่ในพระนคร เปิดร้านค้าขายผ้า อยู่ที่หัวมุมถนนสี่กั๊ก ด้านถนนบำรุงเมือง เมื่อค้าขายได้ระดับหนึ่ง จึงตัดสินใจอยู่ในประเทศไทยถาวร ได้ขยายกิจการไปหลายจังหวัด เช่นกำแพงเพชร จังหวัดตาก จังหวัดเชียงใหม่ และในช่วงสมัยรัชกาลที่หก ท่านประกอบอาชีพค้าขายจนสร้างโรงสีข้าว ประกอบธุรกิจส่งออก จนมีฐานะมั่นคง ตามประวัติเล่าไว้ว่า ท่านยี่กอฮง ได้มาปลูกบ้านที่ย่านพลับพลาไชย ท่านได้ประกอบกิจการค้าหลายอย่าง และได้สร้างฐานะจนเจริญรุ่งเรือง เป็นเจ้าภาษีโรงต้ม กลั่นสุรา โรงบ่อนเบี้ย โรงหวย ต่อมามีการออกพระราชบัญญัติเลิกอากรบ่อนเบี้ย ท่านจึงหันไปประกอบธุรกิจการค้า จนร่ำรวย และท่านยังทำประโยชน์อีกหลายอย่าง เช่นชักชวนคหบดี ในสมัยนั้น ช่วยกันซื้อเรือรบ หลวงพระร่วง เพื่อถวายแด่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว เพื่อประจำการในกิจการป้องกันประเทศชาติ ของกองทัพเรือ และท่านยังบริจาคทรัพย์ อีกจำนวนมาก เพื่อส่งเสริม การสร้างเขื่อนที่จีน จนในสมัยรัชกาลที่หก ท่านได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์ เป็นพระอนุวัตรราชนิยม รองหัวหมื่น กรมมหาดเล็ก และพระราชทานนามสกุล เตชะวณิช ตำแหน่งนายอากร ถือว่าท่านเป็นต้นตระกูลเตชะวณิชอีกด้วย วันนี้ก็พามาชม พระยันต์ ยี่กอฮง หรือพระอนุวัตรราชนิยม เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ